คุณวันนี้เรามา กิน อ่า อะไรนะเซเว่นเส้นกันเขามีหนึ่งแถมหนึ่งได้คนละถ้วย เออ ก็เลยจะมานั่งกินตรงนี้แหละ โอเคเอา นี่เซเว่นเส้นอีกแล้วคุณขา วันนี้มาเซเว่นเส้นแล้ว วันก่อนวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคุณลม ยี่สิบอะไรนะ ยี่สิบหกแล้วเนาะ เออ วันที่ยี่สิบสี่เราไปกิน อะไรนะ ตีน้อยสุกี้ แต่วันนี้เรามาเซเว่นเส้นอีกแล้ว เพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะ ว่าหนึ่งแถมหนึ่งคืออะไร นี่แหละเราชอบแบบนี้ ดูสวยๆ เซเว่นเส้นคุณ ยังไม่มาเลยอ่ะ เดี๋ยวดูกันนะ คนสูงอายุเยอะอะที่เนี่ย ฮะ อะไร พี่หมงก็บอกว่าให้คุณสา ทานอาหารเยอะๆหน่อยผอมจัง พี่หมง เขาบอกว่าให้ให้คุณสาทานอาหารเยอะๆหน่อยผอมจัง เออ คุณสาคุณสามี แต่กันนะ เอาเพลงมาอีกแล้วอะถ้าเพลงมาเนี่ยเสียวเลยอะ โอเค ไม่เอาแล้ว เสียงเพลงอะมันดัง เราก็กลัวไง ยังไม่มาสักทีเลย เราจะจะถ่ายจะถ่าย ไอศครีมสองถ้วย ถ้วยแถมถ้วยคุณ ยังไม่มาเลยอ่ะ นานจัง ดูข้างนอก เซเว่นเส้นที่เซ็นทรัลนะคุณ อุ้ยแสดงว่าคนมากินกันเยอะนะเนี่ย ไม่ถึงเราสักทีเลยอ่ะ นี่เซเว่นเส้นเขามีเยอะนะคุณ เราหน่วยโฆษณา อาหาร และการเที่ยว ชาไทยพุดดิ้งเนี่ยมีฟรี นี่ เก้าสิบเก้า หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วยังมีอันนี้อีกนะเนี่ย ถ้า ซัมซุง ให้คะแนน ชาวเซเว่นเส้น สมัครสมาชิกวันนี้รับฟรีคูปองส่วนลดร้อยทันที คือต้องสมัครเท่าไหร่เนี่ย ดาวน์โหลดแอปเลย อืม โอ้คนเยอะอะ เด็กๆก็เยอะไปหมดเลยอะ อืม ยังไม่มาอีกอะ นานมากอะ แสดงว่าคนเยอะมากตักกันไม่ทันเลยอะ คนเยอะอะ รอเต็มเลยอะ เออ การโฆษณาหนึ่งแถมหนึ่งนี่ก็มาเร็วเหมือนกันนะ มายังอะ ถ้ามา โอ้ยังอีกอะ แสดงว่าเจ้านี้คนเยอะมากอะ กว่าจะถึงอะ อ๋อ เข้ามาก่อน เขาเข้า โอ้โห อ๋อ ถึงขายดี แต่คนบริการก็ยังเท่าเดิมไง พอละ นานไป